สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pawthology Vet Med Podcast กับระบาดวิทยานะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องที่ ผมว่ามันใกล้ตัวเรามากๆเลยนะ แต่เราอาจจะไม่เคยรู้เลยว่ามันมีอยู่จริง เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราเห็นเนื้อวัวจากอาร์เจนตินา กีวีจากนิวซีแลนด์หรือว่าปลาแซลมอนจากนอร์เวย์เรามั่นใจได้ยังไงครับว่าของพวกเนี้ยมันปลอดภัย มันไม่มีเชื้อโรคแปลกๆ ติดมาด้วย เบื้องหลังความมั่นใจที่เรามีกันทุกวันนี้เนี่ยนะครับ มันมีกระบวนการทางระบาดวิทยาที่โหยทั้งซับซ้อนแล้วก็สำคัญมากๆเลยซ่อนอยู่ กระบวนการที่ว่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าการประเมินความเสี่ยงหรือ risk assessment ครับ แล้ววันนี้ล่ะครับเราจะมาเจาะลึกทุกซอกทุกมุมของกระบวนการนี้กันแบบละเอียดละเอียดเลย
ใช่เลยครับคำถามที่อยู่บนสไลด์นี้นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย เราจะรู้ได้ยังไงคำถามนี้มันไม่ได้มีไว้สำหรับเจ้าหน้าที่รัฐหรือนักวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะครับ แต่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนเลย ทุกครั้งที่เราหยิบสินค้าเข้าตะกร้าเนี่ย ความจริงคือเรากำลังวางใจในระบบระบบหนึ่งอยู่ ซึ่งการจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่การเดาสุ่มหรือใช้ความรู้สึกนะครับ แต่มันต้องอาศัยกระบวนการที่เป็นระบบมากๆ มีหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแรงมารองรับ เพื่อเปลี่ยนความไม่แน่นอน ความกลัวที่มันคลุมเครือ ให้กลายเป็นความเสี่ยงที่สามารถวัดผลได้ ประเมินได้ และที่สำคัญที่สุดคือ บริหารจัดการได้ครับ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะ วันนี้เราจะเดินไปตามแผนที่นี้ด้วยกันนะครับ มีทั้งหมด 4 ส่วนหลักๆ ด้วยกัน ส่วนแรกเลยเราจะไปเริ่มกันที่การวางรากฐานกันก่อนนะครับ คือไปดูกันว่าก่อนจะเริ่มลงมือประเมินอะไรได้เนี่ย มันต้องมีอะไรที่ต้องเคลียร์ให้ชัดเจนกันก่อนบ้าง พอบ้านแข็งแรงแล้ว เราก็จะเข้าสู่ส่วนที่ 2 ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย นั่นก็คือการประเมิน 3 ด่านครับ มันเหมือนเป็นประตู 3 บานที่เราต้องผ่านไปให้ได้ ตั้งแต่การที่เชื้อจะเข้ามา การที่คนจะไปสัมผัสเชื้อ จนไปถึงผลกระทบที่จะตามมา จากนั้นในส่วนที่ 3 เราจะมาดูว่าข้อมูลจาก 3 ด่านนั้นน่ะ มันจะถูกเอามาสังเคราะห์รวมกัน เพื่อประมาณความเสี่ยงออกมาเป็นระดับที่เข้าใจง่าย ๆ ได้ยังไง และสุดท้ายส่วนที่ 4 เราจะมาสรุปภาพรวมกันอีกทีว่าทำไมกระบวนการทั้งหมดนี้จึงสำคัญ มันมีประโยชน์ยังไงในโลกแห่งความเป็นจริงครับ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย การวางรากฐาน ผมอยากให้ลองนึกภาพเหมือนการสร้างบ้านนะครับ ก่อนที่เราจะลงเสาเข็ม หรือก่ออิฐได้เนี่ย เราต้องมีพิมพ์เขียวที่ชัดเจนก่อนใช่ไหมครับ การประเมินความเสี่ยงก็เหมือนกันเลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มวิเคราะห์ข้อมูล หรือคำนวณอะไรที่มันซับซ้อนได้เนี่ย เราต้องมีสองสิ่งที่ชัดเจนมากๆ ชัดเจนแบบสุดๆไปเลย นั่นก็คือคำถามความเสี่ยง หรือโจทย์ที่เราอยากได้คำตอบกับเส้นทางความเสี่ยง หรือแผนที่ที่อันตรายนั้นอาจจะเดินทางมาถึงเราได้ ต้องบอกเลยว่าถ้าสองอย่างนี้มันคลุมเครือหรือไม่ชัดเจนนะ การประเมินทั้งหมดที่ตามมาอีกเป็นร้อยๆหน้า ก็อาจจะไร้ค่าไปเลยทันทีครับ
องค์ประกอบแรกที่ต้องมีนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่าคำถามความเสี่ยง หรือ risk question คำนี้สำคัญมากนะครับ มันคือการตั้งโจทย์หลักของภารกิจทั้งหมดเลย มันไม่ใช่แค่การถามกว้างๆลอยๆนะครับ แต่มันคือการกำหนดเป้าหมายที่แม่นยำ กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน กำหนดเงื่อนไขทุกอย่างให้คมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการประเมินเนี่ยมองไปที่เป้าหมายเดียวกันทำงานบนโจทย์เดียวกันครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าส่วนประกอบของคำถามที่ดีเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง จริง ๆ แล้วมันเหมือนเป็นสูตรสำเร็จเลยนะ ต้องมี 4 องค์ประกอบนี้เสมอขาดไม่ได้เลยนะครับ อย่างแรกสุดเลยคือ hazard หรือสิ่งที่เป็นอันตราย เราต้องระบุให้ชัดๆไปเลยว่าเรากำลังกลัวอะไรกันแน่ ในตัวอย่างนี้ก็คือเชื้อไวรัส H5N1 ชัดเจนนะครับ ต่อมาอย่างที่ 2 specific risk หรือความเสี่ยงที่เฉพาะเจาะจง คือเชื้อ H5N1 เนี่ยมันมาได้หลายทางใช่ไหมครับ อาจจะมากับสินค้าปศุสัตว์ มากับคนเดินทาง แต่ในเคสนี้เราเจาะจงไปเลยว่า เราจะดูเฉพาะความเสี่ยงที่มันจะนำเข้ามาผ่านนกอพยพเท่านั้น นี่คือการตีกรอบให้แคบลง ต่อไปอย่างที่ 3 ครับ boundary หรือขอบเขต ขอบเขตในที่นี้คือขอบเขตทางภูมิศาสตร์ เรากำลังพูดถึงที่ไหน ประเทศไทย ทวีปเอเชีย หรือในตัวอย่างนี้คือ สหภาพยุโรปทั้งหมดเลย และสุดท้ายอันนี้สำคัญมาก time frame หรือกรอบเวลาครับ เราจะประเมินความเสี่ยงนี้ในช่วงเวลาแค่ไหน 1 เดือน 5 ปี หรือต่อปีอย่างในตัวอย่าง พอเราเอา 4 อย่างนี้มารวมกันนะครับ จากคำถามกว้างๆที่แบบไข้หวัดนกเสี่ยงไหม ซึ่งตอบยากมากเลยนะมันกว้างไปหมด มันจะกลายเป็นคำถามที่คมกริบแบบนี้ครับ อะไรคือความน่าจะเป็นที่เชื้อไวรัส H5N1 จะสามารถเข้าสู่พื้นที่ของสหภาพยุโรปได้สำเร็จ ผ่านเส้นทางของนกอพยพ ภายในระยะเวลา 1 ปี เห็นไหมครับ พอคำถามมันชัดเจนแบบนี้ ทุกคนในทีมที่ทำการประเมินก็จะรู้ทันทีว่าเป้าหมายคืออะไร ต้องไปหาข้อมูลอะไรบ้าง คือมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยจริง ๆ ยิ่งคำถามคมคำตอบที่ได้ก็จะยิ่งมีประโยชน์มหาศาลเลยครับ
พอเรามีคำถามที่คมชัดเป็นเหมือนเข็มทิศแล้วเนี่ย รากฐานชิ้นที่ 2 ที่เราต้องสร้างขึ้นมาก็คือ การร่างเส้นทางความเสี่ยง หรือ risk pathway ครับ ให้ลองนึกภาพว่ามันคือการวาดแผนที่การเดินทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดของเจ้าเชื้อโรคนี่แหละครับ ตั้งแต่จุดกำเนิดของมัน ไปจนถึงจุดหมายปลายทางที่มันจะก่อให้เกิดอันตรายได้ เราต้องคิดทุกสเต็ปทุกความเป็นไปได้อย่างตัวอย่าง H5N1 กับนกอพยพเนี่ย เส้นทางมันอาจจะเริ่มตั้งแต่นกป่าที่ติดเชื้ออยู่ในไซบีเรีย บินอพยพหนีหนาวลงมา แล้วไปแวะพักที่บึงน้ำในยุโรปตะวันออก ไปสัมผัสกับเป็ดไล่ทุ่งของเกษตรกรท้องถิ่นทำให้เป็ดติดเชื้อ จากนั้นเกษตรกรนำเป็ดไปขายในตลาดสดทำให้เชื้อแพร่กระจายไปยังฟาร์มไก่ที่อยู่ใกล้เคียง ไก่ในฟาร์มติดเชื้อถูกส่งไปโรงงานแปรรูป เนื้อไก่แปรรูปถูกส่งออกไปขายทั่วยุโรป เราต้องมองเห็นทุกย่างก้าวทุกความเป็นไปได้บนแผนที่นี้ให้หมดเลยครับ
และที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะครับ คือเส้นทางที่ว่าเนี่ยมันมี 2 มิติซ้อนกันอยู่ มิติแรกคือเส้นทางกายภาพ หรือ physical pathway อันนี้จะเข้าใจง่ายหน่อย ก็คือการเดินทางจริง ๆ ของสินค้าหรือสัตว์ที่เราจับต้องได้นั่นแหละครับ เช่น รถบรรทุก วิ่งจากฟาร์มไปโรงงาน จากโรงงานไปท่าเรือ เรือขนส่งสินค้าข้ามทวีป มันคือเส้นทางการเคลื่อนที่ทางกายภาพล้วนๆ แต่มิติที่ 2 นี่แหละครับ ที่ซับซ้อนขึ้นมาเยอะเลย นั่นคือเส้นทางชีวภาพ หรือ biological pathway ครับ อันนี้มันคือการถามคำถาม ถ้าแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ในทุกๆ ขั้นตอนของเส้นทางกายภาพตะกี้นี้เลยครับ เช่น ที่ฟาร์มไก่ ถ้ามีนกป่วยบินมาสัมผัส แล้วโอกาสที่ไก่จะติดเชื้อมีกี่เปอร์เซ็นต์ ที่ด่านกักกัน ถ้าเจ้าหน้าที่สุ่มตรวจไก่100ตัว แล้วโอกาสที่จะตรวจเจอเชื้อมีเท่าไหร่ ถ้าไม่เจอ แล้วโอกาสที่เชื้อจะหลุดรอดออกไปมีแค่ไหน มันคือการแตกกิ่งก้านของความเป็นไปได้ทางชีวภาพทั้งหมดออกมาเป็นแผนภูมิต้นไม้เลยครับ ซึ่งซับซ้อนมากๆ เอาล่ะครับ ตอนนี้เรามีรากฐานที่มั่นคงแล้วนะ เรามีคำถามที่คมชัดเป็นเป้าหมาย เรามีแผนที่การเดินทางของเชื้อโรคอยู่ในมือแล้ว ทีนี้ล่ะครับ ก็ถึงเวลาเข้าสู่ขั้นตอนที่เป็นหัวใจหลักจริง ๆ ของการประเมินความเสี่ยง ซึ่งผมอยากจะเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับการที่เราต้องผ่านด่านทดสอบสำคัญ 3 ด่าน เพื่อจะไปให้ถึงบทสรุปสุดท้ายครับ และนี่คือหน้าตาของด่านทั้ง 3 ที่ว่าครับ ด่านแรกคือ การประเมินการเข้า ด่านที่ 2 คือการประเมินการสัมผัส และด่านสุดท้ายคือการประเมินผลกระทบ ลำดับของมันเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ มันเรียงตามหลักของเหตุและผลเลย คือมันต้องผ่านไปทีละด่าน ก่อนอื่นเลยอันตรายหรือเชื้อโรคเนี่ย มันต้องหาทางเข้ามาในพื้นที่เป้าหมายของเราให้ได้ก่อน ถ้ามันเข้ามาไม่ได้ เรื่องก็จบตรงนั้นใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันเข้ามาได้ ก็ยังไม่จบครับ ต้องไปดูด่านต่อไปว่า แล้วมันจะเกิดการสัมผัสกับประชากรกลุ่มเสี่ยง เช่น คนหรือสัตว์ที่อ่อนแอหรือเปล่า และถ้าเกิดการสัมผัสขึ้นจริง ๆ ถึงจะไปประเมินในด่านสุดท้ายว่าผลกระทบที่ตามมาเนี่ย มันจะรุนแรงเลวร้ายแค่ไหน เราจะค่อยๆ กรองความเป็นไปได้ไปทีละขั้นทีละขั้นแบบนี้แหละครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยครับ การประเมินการเข้าหรือ entry assessment ด่านนี้เนี่ยพูดภาษาบ้านๆเลยก็คือ การคำนวณหาความน่าจะเป็นที่ผู้ร้ายของเรา สมมติว่าเป็นเชื้อ H5N1 ที่ปนเปื้อนมาในเนื้อไก่แช่แข็งแล้วกันนะ จะสามารถเดินทางจากประเทศต้นทาง ผ่านกระบวนการขนส่ง ผ่านด่านตรวจของศุลกากร จนเข้ามาเหยียบแผ่นดินในประเทศของเราได้สำเร็จ มันคือการประเมินประสิทธิภาพของกำแพงป้องกันประเทศของเรานั่นแหละครับ ว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหน ที่เชื้อจะหลุดรอดการป้องกันที่ชายแดนเข้ามาได้ แล้วการจะคำนวณความน่าจะเป็นที่ว่าเนี่ย มันต้องดูปัจจัยอะไรบ้าง โอ้โห มันเยอะและซับซ้อนมากครับ ดูในสไลด์นี้สิครับ มันมีตั้งแต่ปัจจัยทางชีวภาพของตัวเชื้อโรคเองเลย เช่น agent stability หรือความคงทนของเชื้อ H5N1 มันทนความร้อนความเย็นในตู้คอนเทนเนอร์ได้แค่ไหน มันอยู่บนพื้นผิวพลาสติกที่ห่อเนื้อไก่ได้นานกี่ชั่วโมง เชื้อในสัตว์แต่ละชนิด species หรือสัตว์แต่ละช่วงวัย age มีปริมาณต่างกันไหม แล้วก็มีปัจจัยระดับประเทศต้นทางอีก เช่นระบบเฝ้าระวังโรค surveillance systems ของประเทศเขาดีแค่ไหน เขามีสัตวแพทย์ veterinary services ที่เก่งพอจะตรวจเจอโรคได้เร็วและรายงานอย่างโปร่งใสหรือเปล่า หรือแม้แต่ปัจจัยของตัวสินค้า commodity เอง เช่น ปริมาณการนำเข้า trade volume ถ้าเรานำเข้าไก่จากประเทศนี้ปีละล้านตัน โอกาสเจอของปนเปื้อนก็ย่อมสูงกว่านำเข้าแค่พันตันใช่ไหมครับ หรือมีปัญหาการลักลอบนำเข้า illegal trade ตามแนวชายแดนหรือเปล่า ข้อมูลทั้งหมดนี้จะถูกนำมาใส่ในโมเดล เพื่อประเมินโอกาสการเข้ามาของเชื้อครับ เอาล่ะ ทีนี้สมมติสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด คือเชื้อโรคของเรามันเก่งมาก มันผ่านด่านแรกมาได้ เนื้อไก่ที่ปนเปื้อนเชื้อ H5N1 หลุดรอดเข้ามาในประเทศเราได้สำเร็จ คำถามคือ และจะเกิดการระบาดเลยไหม คำตอบคือ ยังครับ ยังไม่แน่ มันต้องผ่านด่านที่ 2 ให้ได้ก่อน นั่นก็คือการประเมินการสัมผัส หรือ exposure assessment ด่านนี้จะมาคำนวณต่อว่า โอเค เชื้อเข้ามาอยู่ในประเทศแล้ว แล้วมีโอกาสแค่ไหน ที่คนหรือสัตว์ในประเทศจะไปสัมผัสกับเชื้อที่ปนเปื้อนมากับเนื้อไก่นั้นจริง ๆ การที่เชื้ออยู่แค่ในตู้แช่ในซูเปอร์มาร์เก็ตมันยังไม่ก่อโรคใช่ไหมครับ มันต้องมีคนไปสัมผัสมันก่อน ปัจจัยที่ต้องพิจารณาในด่านนี้ก็จะเปลี่ยนไปอีกครับ อย่างปัจจัยทางชีวภาพที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ infectious dose หรือปริมาณเชื้อขั้นต่ำที่ต้องได้รับเข้าไป ถึงจะทำให้ติดโรคได้ บางโรคอาจจะต้องใช้เชื้อเป็นล้านๆตัวถึงจะป่วย แต่บางโรคที่ร้ายกาจมากๆ เนี่ย แค่ไม่กี่สิบตัวก็ติดแล้ว อันนี้มีผลอย่างมากต่อโอกาสการติดเชื้อ หรือดูปัจจัยระดับประเทศที่น่าสนใจมากๆ คือ local customs หรือวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ยกตัวอย่างเช่น ในประเทศที่นิยมทานเนื้อดิบ หรือปรุงแบบสุกๆ ดิบๆ โอกาสที่จะได้รับเชื้อจากเนื้อสัตว์เข้าไปเต็มๆ ย่อมสูงกว่าประเทศที่ทานแต่ของที่ปรุงสุกด้วยความร้อนสูงเสมอ หรือปัจจัยเรื่องสินค้าเอง เช่น เนื้อไก่นี้ถูกกระจายไปขายที่ไหน ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรู หรือในตลาดสดที่การจัดการไม่ค่อยดี แล้วพอคนซื้อไปแล้ว เขาจัดการกับเศษเนื้อหรือน้ำล้างเนื้อที่อาจปนเปื้อนเชื้ออย่างไร เทลงท่อระบายน้ำสาธารณะเลยหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลต่อโอกาสการสัมผัสเชื้อทั้งสิ้นเลยครับ
และแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายครับ ด่านที่ 3 สมมุติว่ามันเลวร้ายที่สุดเลยนะ เชื้อเข้ามาได้ และเกิดการสัมผัสขึ้นจนมีคนหรือสัตว์ป่วยจริง ๆ คำถามที่ต้องถามต่อไปก็คือ แล้วไงต่อ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นตามมา ด่านนี้คือการประเมินผลกระทบหรือ consequence assessment ครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ระบุและประเมินความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในทุกๆ มิติเลย ไม่ใช่แค่เรื่องคนป่วยคนตายนะครับ แต่รวมไปถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วย ผลกระทบเนี่ยมันแบ่งได้เป็นหลายประเภทเลยครับ อย่างแรกคือ ผลกระทบทางตรง อันนี้คือความเสียหายที่เห็นได้ชัดๆเลย เช่น ความสูญเสียจากการผลิตในฟาร์มที่สัตว์ต้องตาย หรือต้องถูกทำลายทิ้งไปเป็นล้านๆตัว แต่ที่มักจะน่ากลัวกว่าหลายเท่าตัวเลยนะครับ คือผลกระทบทางอ้อม เช่น ต้นทุนมหาศาลที่รัฐบาลต้องใช้ในการควบคุมและกำจัดโรค หรือที่หนักที่สุดคือการสูญเสียทางการค้า trade losses คือการที่ประเทศคู่ค้าทั่วโลก สั่งระงับการนำเข้าสินค้าเกษตรทุกชนิดจากเราทั้งหมด ความเสียหายตรงนี้อาจจะมากกว่าความเสียหายในฟาร์มเป็น 10 10 หรือเป็นร้อยเท่าเลยก็ได้นะครับ ยังไม่นับผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว tourism decline อีก แล้วก็ยังมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น ถ้าเชื้อนี้แพร่จากฟาร์มไปสู่สัตว์ป่าพื้นเมืองที่หายาก อาจทำให้พวกมันสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้ หรือแม้แต่ผลกระทบทางสังคมครับ
ตรงนี้มีจุดสำคัญมาก ๆ ที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้ 2 เส้นแล้วนะครับ คือการประเมินความเสี่ยงทางวิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ย จะต้องคงความเป็นกลาง และมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนมาก ๆ เราจะมุ่งเน้นไปที่ผลกระทบที่มันจับต้องได้ ประเมินค่าได้หรือวัดผลได้เหล่านี้เท่านั้นนะครับ เราจะไม่นำเอาปฏิกิริยาของสื่อ ความตื่นตระหนกของประชาชน หรือแรงกดดันทางการเมือง เข้ามาปะปนในการคำนวณเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของการประเมินความเสี่ยง คือการให้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่บริสุทธิ์ที่สุดแก่ผู้มีอำนาจตัดสินใจครับ ไม่ใช่การตัดสินใจตามกระแสสังคม
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราทำงานอย่างหนักหน่วง ผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลทั้ง 3 ด่านมาแล้วนะครับ ทั้งด่านการเข้า ด่านการสัมผัส และด่านผลกระทบ ตอนนี้เรามีข้อมูล มีตัวเลข มีความน่าจะเป็นเต็มมือไปหมดเลย ก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครับ นั่นคือการนำจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมาต่อรวมกันให้ได้ภาพสุดท้ายออกมาครับ ขั้นตอนนี้เรียกว่าการประมาณความเสี่ยง หรือ risk estimation มันคือขั้นตอนของการสังเคราะห์ คือการนำผลลัพธ์ทั้งหมดมารวมกัน ทั้งความน่าจะเป็นที่เชื้อจะเข้ามาได้จากด่านที่ 1 คูณกับความน่าจะเป็นที่จะเกิดการสัมผัสจากด่านที่ 2 แล้วก็พิจารณาร่วมกับขนาดของผลกระทบที่จะตามมาจากด่านที่ 3 เพื่อสังเคราะห์ออกมาเป็นคำตอบสุดท้ายสำหรับคำถามความเสี่ยงที่เราตั้งไว้ในตอนแรกสุดเลย กระบวนการนี้อาจจะซับซ้อนมากนะครับ อาจจะต้องใช้โมเดลทางคณิตศาสตร์หรือสถิติที่ซับซ้อน หรือในบางกรณีก็อาจจะเป็นการสังเคราะห์จากความเห็นของผู้เชี่ยวชาญในหลาย ๆ สาขาที่มานั่งคุยกันก็ได้ค่ะ และนี่แหละครับ คือผลลัพธ์สุดท้ายที่ผู้กำหนดนโยบาย คนที่จะต้องตัดสินใจว่าจะเอาหรือไม่เอาสินค้านี้ ต้องการจากเราครับ พวกเขาไม่ได้ต้องการรายงานทางวิทยาศาสตร์ที่เต็มไปด้วยสมการยาวเป็นร้อยๆหน้า แต่เขาต้องการข้อสรุปที่มันชัดเจน เข้าใจง่าย และนำไปปฏิบัติได้จริง เช่น จากการประเมินทั้งหมด สรุปได้ว่าความเสี่ยงจากการนำเข้าสินค้า A อยู่ในระดับสูงมาก หรือความเสี่ยงจากสินค้า B อยู่ในระดับที่ต่ำมากจนยอมรับได้ การแปลงข้อมูลที่มันซับซ้อนมากๆทั้งหมด ให้กลายเป็นระดับความเสี่ยงที่เข้าใจง่ายแบบนี้แหละครับ คือเป้าหมายสูงสุดของกระบวนการทั้งหมด เพื่อให้คนที่มีอำนาจตัดสินใจ สามารถตัดสินใจเชิงนโยบายได้ทันที เช่นการสั่งห้ามนำเข้าชั่วคราว หรือการเพิ่มมาตรการตรวจตราที่หน้าด่านให้เข้มงวดขึ้นเป็น 2 เท่าเป็นต้นครับ มาถึงตรงนี้เราเดินทางผ่านกระบวนการทั้งหมดมาด้วยกันแล้วนะครับ ตั้งแต่การตั้งคำถาม การวัดเส้นทางไปจนถึงการผ่านด่านทั้ง 3 เราคงจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่า กระบวนการประเมินความเสี่ยงเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคที่ซับซ้อนสำหรับนักวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ในการเปลี่ยนวิธีที่เรามอง และจัดการกับความไม่แน่นอนในโลกใบนี้เลยครับ
ผมว่าข้อความบนสไลด์นี้มันสรุปหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ การประเมินความเสี่ยง เปลี่ยนความกลัวที่ไม่แน่นอน ให้กลายเป็นการตัดสินใจที่จัดการได้ สิ่งที่เราอยากให้ทุกคนได้กลับไปจากเนื้อหาในวันนี้ ไม่ใช่แค่การจดจำขั้นตอนทั้ง 4 ส่วนนะครับ แต่อยากให้เข้าใจว่านี่คือกรอบความคิดที่ทรงพลังมากๆ มันคือการเปลี่ยนความกลัวที่มันคลุมเครือ ความกังวลที่ว่า เอ๊ะ มันจะอันตรายหรือเปล่า ให้กลายเป็นการตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลและหลักการ มันคือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยปกป้องทั้งเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมและที่สำคัญที่สุดก็คือ สุขภาพและชีวิตของประชาชนครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป เราอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองไปคิดต่อยอดกันดูเล่นๆนะครับว่า นอกจากการระบาดของโรค หรือเรื่องการนำเข้าสินค้าแล้วเนี่ย หลักการคิดอย่างเป็นระบบแบบนี้ คือการตั้งคำถามให้คมชัด การวาดแผนที่ความเป็นไปได้ทั้งหมด การประเมินโอกาสและผลกระทบในแต่ละขั้นตอน เราจะสามารถนำไปปรับใช้กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้อีกบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเรื่องการลงทุน การวางแผนโปรเจกต์งานที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจเรื่องสุขภาพส่วนตัว ลองเอาหลักการนี้ไปจับดูสิครับ มันอาจจะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยก็ได้ และนั่นก็คือทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงนะครับ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาที่พยายามย่อยเรื่องที่อาจจะดูซับซ้อนให้เข้าใจง่ายขึ้นแบบนี้ อย่าลืม subscribe ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ